สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่ะคลิปนี้ผมจะมาดูเคล็ดลับการปลูกผักสลัดฤดูฝนโดยที่เราไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนอ่ะอย่างของผมตรงนี้ ซึ่งผมทำคลิปวันนี้วันที่เดี๋ยวนะ น่าจะสามแล้วมั้งครับสามมิถุนาปี ไม่ไม่สามสี่หกครับหกมิถุนาปีหกเจ็ดครับ ซึ่งบ้านผมก็ฝนตกมั่งไม่ตกมั่ง ซึ่งปกติเนี่ยผมทำผักสลัดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปีที่แล้วกับปีนี้ ผมคิดว่าจะไม่ใส่พลาสติกคลุมโรงเรือนเหมือนปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าบ้านผมอารมณ์แรงแล้วอย่างโรงของผมหลังคาก็ไม่แข็งแรงด้วย อยู่กลางทุ่งนาลมมายังไงหลังคาก็กระเจิง วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่าถ้าไม่ใช้พลา <laughs> ถ้าไม่ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนเนี่ยแล้วปลูกผักฤดูฝนเนี่ยปัญหาที่เจอมีอะไร แล้วเราต้องโฟกัสตรงไหนและต้องทำยังไงอ่ะขออนุญาตสลับกล้องครับ มาดูโรงนี้แล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ วันเนี่ยอยู่ประมาณสามสิบกลางๆครับจำนวนวันนะครับ คือผมนับวันตั้งแต่เอาเมล็ดลงฟองน้ำก็นับหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็น ผมไม่ลอยน้ำลึกนะครับ นะฮะ รายละเอียดไปดูได้นะครับในช่องผมทำคลิปเยอะอยู่ครับ ทีนี้มาดูครับ ถ้าเราไม่ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือน ให้ดูรากใกล้ๆนะฮะ ก็ขาวปกติ ทำคลิปตอนเช้าครับกล้องมันไม่ค่อยชัด ทีนี้ สิ่งที่ยากที่สุดเวลาเราไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนก็คือเวลาฝนตกมา น้ำมันจะเข้าไปในรัง จากนั้น ปัญหาก็จะเกิด สิ่งที่สำคัญที่สุดครับถ้าไม่ใช้พลาสติกคลุมถ้าใช้จะดีกว่าง่ายกว่าเยอะครับแต่ถ้าไม่ใช้เหมือนผม สิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือ ปริมาณน้ำในกล่อง ถ้าฝนตกบ่อยๆน้ำก็จะเยอะและพอเราตักน้ำออกเยอะ อาจจะต้องมีการ เพิ่มปุ๋ยด้วยในส่วนตรงนี้ทีนี้ มาดูครับ ปริมาณน้ำดูยังไงเราดูไซส์ต้นเอานะครับถ้าต้นไซส์แบบนี้ดูเอาในต้นยังไม่ใหญ่ ปริมาณน้ำมันต้องมีช่องว่างประมาณเกือบสองนิ้วข้างในกล่องนะครับ เกือบสองนิ้ว ถ้าไซส์นี้ ตัวนี้โตมั่งไม่โตมั่งรุ่นนี้ นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเพราะมันเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่า ปีนี้เนี่ย Red Oak กับ Green Oak ดูครับรุ่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่า Green Oak เนี่ยจะโตมากกว่า Red Oak อย่างเห็นได้ชัดเลย อันนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนั้นกับรุ่นนี้คนละรุ่นกัน ทีนี้ถ้าฝนตกใส่เราต้องหมั่นตักน้ำออกครับ ไม่ใช่หมั่นตักน้ำออกหรอก เวลาตกใส่เนี่ยรีบตักน้ำออก ถ้าเราเว้นไว้ กว่าจะตักน้ำออกเนี่ยใช้เวลาเกิน สองวันหนึ่งคืนเนี่ย รากระบบรากมีปัญหาแน่นอนครับ มันจะเริ่มรากเน่า แล้วก็จะเริ่ม ไม่อยากอยู่กับเราแล้วครับ ในสุดในตอนนั้น ทีนี้ ต้องตักน้ำออก พอตักน้ำออกเสร็จ เติมปุ๋ยยังไง ก็คือถ้าผมเนี่ยผมไม่วัดค่าน้ำเนาะ ไม่วัดค่าปุ๋ยด้วย ผมเติมปุ๋ยครั้งเดียว ในกรณีที่การเติมปุ๋ย ก็คือถ้าผักอายุน้อยกว่า สามสิบ วัน แล้วเรามีการ ตักน้ำออก สามครั้ง สามครั้งขึ้นไปนะครับ มากกว่า สามครั้งก็เติมปุ๋ยครับ เติมกล่องละอย่างละ สามสิบ ซีซี ในส่วนตรงนี้ อันนี้ในส่วนของกล่อง ปลาแซลมอนนะครับ ถ้าเป็นกล่องกุ้งก็เติมกล่องละอย่างละ ยี่สิบ ซีซี แค่นั้นครับ ถ้าจะเติมนะ แต่ถ้าถามผม ผมเติมไหม ผมไม่ค่อยได้เติมหรอกครับ แต่ ควรจะเติมครับ เพราะว่าปุ๋ยมันจะเจือจางมากถ้าเราตักหลายรอบ นะฮะ ให้ดู ไล่อายุให้ดูเลย มาเดี๋ยวจะไล่อายุให้ดูนะครับ อ่า รุ่นที่อยู่ในกล่องมี สิบสี่ วันแล้วนะครับ สิบสี่ รุ่นที่ปลูกนั้น มากกว่า สี่ วัน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด รุ่นนี้ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ถึงตรงนี้ นี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อันนี้ ยี่สิบหก วัน รุ่นนี้ไม่ค่อยสวยครับ เพราะว่า มันมีปัญหาตั้งแต่ตอน ต้นพันธุ์นะครับ รุ่นนั้นก็มีปัญหาตั้งแต่ต้นพันธุ์ ยี่สิบหก เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ รุ่นนี้ สามสิบ วัน รุ่นนี้กับรุ่นนี้นี่ สามสิบ เนี่ย พวกนี้ สามสิบ นะฮะ อันนี้ก็ สามสิบ เนี่ยผมปลูกตั้งแต่ตอนที่ต้นพันธุ์ยืดฮะ ดูฮะเนี่ย เป็นก้านเลย อย่างที่ผมบอกครับ ต้นพันธุ์ผักสลัดยืด ยืดปลูกได้ไหม ปลูกได้ แต่มันจะไม่สวยตรงโคนแค่นั้นครับ แต่พอมันโตเขาก็จะบานปกติครับ คือถ้าผมไม่ปลูกเนี่ย ลูกค้าผมไม่มีผัก เนี่ยฮะ ยืดต้นพันธุ์ยืดแล้วผมปลูก อันนี้ก็เหมือนกันครับ ยืดหมด แล้วผมเอามาปลูกเนี่ย เป็นลำต้นอยู่เลยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสิบสี่ สามสิบสี่ วันจะเป็นรุ่นตรงนี้ไป แล้วก็อยู่ที่ลูกสวน บัตเตอร์เฮด สามสิบสี่ วัน สำคัญแค่นี้นะครับ เวลาเราปลูกผักโดยที่ไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมเนี่ย ก็คือปริมาณน้ำในกล่อง แล้วก็การเติมปุ๋ย ถ้าไม่วัดค่าปุ๋ยก็ทำวิธีผมเนี่ยฮะ ไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ย เพราะผมใช้น้ำธรรมชาติในการปลูกเลย ก็จะประมาณนี้ แค่นี้ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาไม่ใช้พลาสติกคลุมผมสรุปให้ฟัง ต้องดูปริมาณน้ำในกล่อง อันนี้สำคัญที่สุดเลยครับ ถ้าฝนตกหนักๆ น้ำก็จะเยอะ ก็ต้องรีบดู อย่าปล่อยปละละเลยไปถึงสองคืน ถ้าถึงสองคืนเมื่อไหร่รากเน่า ถ้ารากเน่าเนี่ย ถ้าผักต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆอยู่ก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขาจะแทงรากมาใหม่ แต่ถ้าต้นไซส์ใหญ่แบบนี้นะ ถ้าเราจะรอให้เขาแทงรากมาใหม่ แน่นอนครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ผักจะขม แต่ถ้าต้นเล็กแทงรากมาใหม่ไม่เป็นไร ถ้าต้นใหญ่นี่มีปัญหาแน่นอนครับ มันจะขมเลย อันนี้จากประสบการณ์ผมนะครับ ก็ดูแล้วก็ไปปรับใช้เอานะครับ ส่วนเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ ในส่วนตรงนี้อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ พาเพื่อนมาดูว่า ถ้าปลูกผักโดยไม่ใช้พลาสติกคลุมในช่วงฤดูฝน ปัญหาที่เจอหลักๆเลย ก็คือตัวนี้ ถ้าถามผมอีกอย่างหนึ่งว่าปลูกกลางแจ้งเลยดีไหม ปลูกได้ไหม ปลูกได้ครับ แต่ว่าผักกลางแจ้งเนี่ย ข้อเสียของเขาก็คือใบจะหยาบกร้านกว่าผักที่อยู่ในในไอใต้สแลน เพราะว่าเขาโดนแดดจังๆเลย ถามว่าแข็งแรงไหม เขาก็แข็งแรงในระดับหนึ่ง เพราะว่าเขาโดนแดดตั้งแต่เล็ก แต่ว่าใบเขาจะหยาบกร้านกว่า แค่นั้นครับ แต่แล้วอย่างหนึ่งเวลาฝนตกใส่ ถ้าฝนตกเม็ดใหญ่ๆ ใบผักก็มีโอกาสช้ำเสียหายได้ง่ายกว่าที่มีสแลน ถ้าสแลนนะฮะ ดูครับ ฝนมาโดนตรงนี้มันก็จะลดความแรงของฝนก็จะกระจายออกเป็นเม็ดเล็กๆ ก็จะช่วยซับแรงเม็ดฝนใหญ่ๆได้ ก็จะทำให้ผักเราเนี่ยไม่ช้ำเท่ากับที่เราปลูกกลางแจ้ง แต่ไม่ใช่ว่าปลูกได้หรือไม่ไม่ไม่ใช่ว่าปลูกไม่ได้นะ ปลูกได้ แล้วถ้าใช้พลาสติกคลุมโง่ง่ายกว่านี้เยอะครับ สบายเลยถ้ามีพลาสติกคลุม การปลูกผักจะง่ายมาก ก็ไปปรับใช้เอานะครับ เพราะพื้นที่แต่ละคนแตกต่างกันอย่างของผมเนี่ย ถ้าเกิดผมใช้พลาสติกคลุม เสียเงินเปล่าครับ ลมมาก็ฉีกของผมเหมือนเดิม ก็เลยไม่ใช้พลาสติกคลุมก็เลยทำแบบนี้เอาเลย ปลูกแบบนี้ดีกว่า ก็อาศัยประสบการณ์ในการปรับใช้เอาอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ